นมที่เหมาะสำหรับคนเป็นกรดไหลย้อนมีแบบไหนบ้าง จะเลือกแบบไหนก็ได้ตามความชอบเรา แต่ให้ยึดหลักไขมันต่ำหรือย่อยง่ายเป็นหลักนะ อย่างแรก นมแลคโตสต่ำ เพราะย่อยง่ายที่สุด และลดโอกาสท้องอืด เรอมากระตุ้นกรดเราด้วย อย่างที่สอง นมไขมันต่ำ หรือนมพร่องมันเนย เพราะไขมันต่ำช่วยลดแรงดันในกระเพาะ และไม่ไปทำให้กระเพาะเราทำงานหนักอีกด้วย อย่างที่สาม นมพืชแบบไม่หวาน เช่น นมแอลมอนด์ย่อยง่ายที่สุดในบรรดานมพืช เหมาะกับกรดไหลย้อน นมถั่วเหลืองดื่มได้ถ้าไม่แพ้ง่าย แต่เราควรเลือกสูตรเป็นไขมันต่ำนะ นมข้าวโอ๊ตดื่มได้ แต่บางคนอาจมีอาการท้องอืดได้ง่ายกว่านะ แล้วตอนนี้พี่ๆเองมีอาการเป็นยังไงกันอยู่บ้าง ไหนลองคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกัน แล้วเดี๋ยวบิ๊กแนะนำเพิ่มเติมให้นะครับ